สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptopop นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนาะว่าราคา Bitcoin เนี่ยมีการตกลงมาแล้วใช่ไหมครับ ในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกตามตรงนะว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ตลาด bearish ในระยะยาวนะครับ คือถึงแม้ว่า Bitcoin ในตอนนี้เนี่ย จะยังไม่ได้เข้าสู่ bearish เต็มตัวนะครับ คือยังไม่ได้มีอะไรการันตีว่ามันเข้าสู่ bearish นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำเนี่ยคือมันมีการหลุด เก้าหมื่นหนึ่งพัน ลงมาเนาะ และอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆทุกรอบนะครับว่าถ้าเกิดหลุด เก้าหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยอันตรายนะ รับต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ แปดหมื่น ซึ่งเป็นรับแค่รับเล็กๆเท่านั้นนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยมีแค่ ยี่สิบแปด วันถูกไหม ก็อีกประมาณ สอง วันก็จะปิดแท่งเดือนแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนนะครับสังเกตให้ดีแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเกิดการปิดแท่งเดือนแล้ว Bitcoin เล่นรูปร่างแบบนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนฝ่ายไปเล่นสาย short แทนนะครับ ก็คืออาจจะมีการ cut loss แล้วก็หันไปเล่น short เนาะ จากกราฟในตอนนี้นะครับทุกคนจะเห็นเนาะว่าราคา Bitcoin ตกลงมาต่ำกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน เรียบร้อย ซึ่งไอสัญญาณนี้เนี่ยผมบอกเพื่อนๆเสมอเนาะว่าถ้าปิดแท่ง week แล้วเป็นแบบนี้ อันนี้เนี่ยดูไม่ดีจริงๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนมาดูตัวอย่างในรอบก่อนนะครับ มีการปิดแท่ง week ลงมาใช่ไหม บางคนก็บอกเฮ้ยอยู่ในโซน oversold ควรช้อนนะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยลองดูดีๆนะ ตอนที่มันหลุดลงมาเนี่ย ถ้าเกิดช้อนไปเนี่ยคุณต้องรออีกกี่วันนะครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณช้อนตรงนี้ไปนะ การที่คุณจะได้ราคากลับมาเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องรออีกประมาณ สองร้อยแปดสิบ วันหรือเกือบปีนะครับ เพื่อที่จะได้ราคากลับมาเท่าเดิมเนาะ และไอ้ตอนที่ช้อนไปเนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันว่าเอาคอยมันตกลงไปหนักแค่ไหน ไอ้ตอนที่บิตคอยกลับขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาคอยบางตัวมันจะกลับขึ้นมาตามเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเข้าสู่ bearish จริงๆนะครับ ในตอนนี้เนี่ยให้เพื่อนดูให้ดีๆแล้วกัน แน่นอนว่ามันยังไม่ได้ปิดแท่งนะครับ สองวันเนาะกว่าจะปิดแท่ง ถ้าอีก สองวันเนี่ยมันกลับขึ้นมาได้ยืนเหนือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โอเคครับ ทุกอย่างจบ Bitcoin อาจจะเป็นแค่การเขย่าเม่าไล่คนออกไปแล้วกลับขึ้นไปทำไฮใหม่ก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะครับ กลายเป็นว่าปิดแบบนี้แหละนะครับ แล้วแท่งต่อมาก็ยังเป็นแดงอีก โอเค ให้เพื่อนรู้ไว้เลยว่า โอกาสที่ Bitcoin อาจจะเริ่มเป็นตลาด bearish เนี่ยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าการกลับขึ้นไปทำไฮใหม่นะครับ และแน่นอนนะเพื่อนๆมาดูนะว่า Stochastic อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin ใน time frame เดือนเนี่ยเป็นแบบที่ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้เป็นเลยนะครับ การที่มันตัดลงมาอย่างเงี้ยอยู่ต่ำกว่าเส้นปะข้างบนเนี่ยทุกรอบเนี่ยจบไม่สวยนะครับ คือจบไม่สวยยังไงนะครับ เพื่อนๆลองมาดูนะ ตัดลงมาปุ๊บหลังจากนั้นจบไม่สวยเห็นไหมครับ ตัดลงมาปุ๊บจบไม่สวย ตัดลงมาปุ๊บจบไม่สวย บางรอบเนี่ยอาจจะเป็นการจบไม่สวยที่ขึ้นต่อถูกไหมครับเพียงแต่ว่าระหว่างที่มันตกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะไงครับ มันอาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะ ก็ให้ระวังละกัน พอสัญญาณนี้เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นผมนะ ถ้าผมไม่อยากจะขาย Bitcoin จริงๆนะครับ ผมจะทำสิ่งหนึ่งก็คืออาจจะ short สวนไปเนาะ ให้เท่ากับจำนวน Bitcoin ที่เรามีอยู่ หรือว่าเอาคอยที่เรามีอยู่ มันจะได้ไม่เจ็บมากนะครับ ถ้าเกิดว่า สุดท้ายแล้ว Bitcoin เลือกที่จะเป็น bearish นะครับ แล้วก็สัญญาณสุดท้ายนะครับที่เราพูดกันตลอดเลยเนาะก็คือ bearish divergence ของ Bitcoin นะครับ ผมพูดเรื่องนี้มาค่อนข้างบ่อยมากก่อนที่ Bitcoin มันจะเกิดการตกหรือว่าเกิดการย่อด้วยซ้ำนะครับว่าถ้า Bitcoin มันทำทรงแบบเนี้ยเนี่ยที่กำลังเกิดตอนนี้เลยเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นการเกิด bearish divergence นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้มันตกหนักได้จริงๆเนี่ยคือระยะเวลาในการก่อสร้างตัว bearish divergence นะครับ คือมันสร้างมาทั้งหมด สามร้อย กว่าวันเนี่ย ไอการทำ bearish divergence ปีกว่าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ มันสามารถเปลี่ยนเทรนด์ Bitcoin ได้เลย จากขาขึ้นเนี่ย เป็นขาลงได้แบบง่ายๆเลย ถ้ามีอะไรมากระตุ้นนิดหน่อยเนี่ย กลายเป็นขาลงได้เลยนะครับ หรือว่าขาลงเต็มตัวนั่นเอง เพื่อนๆลองมาดูนะครับ ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ใครผ่านมาบ้างนะครับ ก็น่าจะรู้เนาะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนโอดครวญกันมากเลยเนาะว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะจบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูจากกราฟเราจะเห็นเนาะว่ามันทำทรงเป็น bullish divergence หรือว่าการกลับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเอง เราจะเห็นเนาะว่าในอดีตเนี่ยมันใช้เวลาก่อสร้างตัวเนี่ยกว่ามันจะเริ่มกลับตัวขึ้นมาเนี่ยประมาณ สองร้อยสิบ วันนะครับ แล้วสุดท้ายพอมันเฉลยว่ามันเป็น bullish divergence จริงๆนะ ไอ้ สองร้อยสิบ วันเนี่ยเป็นการสร้างตัวที่ใหญ่พอ หรือว่าการสร้าง bullish divergence ที่ระยะยาวพอที่จะส่งผลให้ Bitcoin ปั๊มขึ้นไปจนถึงแสนกว่านะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ สร้างตัวมาประมาณ สามร้อย กว่าวัน ถ้าเกิดอันเนี้ยมันเป็น bearish divergence จริงๆเนี่ย มันจะไม่ผิดเลยนะครับ ที่ Bitcoin จะมีโอกาสเข้าสู่ bearish ได้เลยนะครับ หรือว่าตลาดขาลงไปอีกปี สอง ปีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสรุปให้เพื่อนๆฟังนะว่า Bitcoin ในตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะ อยากให้เพื่อนๆนะครับดูสิ่งที่ผมบอกแล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนใช้กับแผนการของตัวเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ สามารถสมัคร Exchange Bitget ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมนะ ไม่ว่าจะเป็นเทรด spot หรือว่าเทรด future ตลอดชีวิตนะครับ ผมทิ้งลิงก์สมัครผ่าน Cryptopop เนี่ยไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ